สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook ทุกคน มื้อนี้มาดามสิมาขอบคุณ ทุกๆ Subscribe ทุกๆทุกคนที่กดติดตาม เพจมาดามบ้านนอกนะจ๊ะ วันนี้ได้ครบ100ซับแล้วดีใจหลายๆค่ะดีใจมากๆเลย จริงๆแล้วมันก็ร้อยกว่าแล้วจ้ะแต่มัน เพิ่งได้มาอัดคลิปมื้อนี้เพราะว่าเพิ่งจะมีเวลาแล้วค่ะเนาะ ก็จะมาขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจกัน เขามากดเบิ่งเขามากดชมคลิปถึงสิมีสาระบ่มีสาระก็ยังพากันเข้ามาอยู่แต่มาดามให้คลิปบ่ค่อยมีสาระ <laughs> คือจะ ถ่ายคลิปเฉพาะแบบ แชร์การใช้ชีวิตประจำวันว่าเฮ็ดอีหยังแหน่เฮ็ด น้องหมาเพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ารักน่ารักตลกตลกก็สิมักอัดคลิปไว้จริงๆอะคลิปมีเยอะค่ะแต่บ่ได้ลงบ่ได้เอาลงค่ะ ก็ เดี๋ยวสิพยายามเอาลงค่ะอันใดที่มันแน่ก็สิพยายามเอาลงค่ะ ตอนนี้ก็คือมาสิมาเฮ็ดตามคำสัญญา ที่บอกว่าถ้าครบ100ซับเมื่อใดสิลดหุ่น มาดามอ้วนมากๆเลย <laughs> อ้วนมากๆเมื่อก่อนนี่น้ำหนักมาดาม แค่48กิโลตอนที่มานอร์เวย์ใหม่ๆเมื่อ10กว่าปีที่แล้วอะ แค่48กิโล ตอนเนี้ย63แล้ว <laughs> ก็เลย สิมาลดตามคำสั่งของหมอสั่งให้ลดน้ำหนักมาเนี่ย2ปีแล้วจ้ะหมอบอกให้ลงให้ได้ จั่งใดก็ให้ได้55ว่าซั่นเคยลงได้53เมื่อตอนต้นปีที่แล้วอะจ้ะ บ่แม่นตอนต้นกลางๆปีที่แล้วอะเคยลดลงได้53แล้วมันก็พุ่งขึ้นมาอีกเมื่อตอนหยุดงานที่ตอนร้านปิด โควิดนะจ๊ะน้ำหนักมาพุ่งเพราะบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่บ้านซื่อๆน้ำหนักพุ่งขึ้นมาอีก ก็เลย เฮ็ด ไว้ตั้งปฏิญาณกับเจ้าของไว้ว่าสิลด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 ก็บ่ได้ลดจักเทื่อก็เลย บ่มีหยังเฮ็ดเนาะก็เลยมาอัดคลิปลง Facebook อีกรอบ ก็เลยว่า บอกกับสามีไว้ว่าถ้าฉันได้100ซับมื้อใดสิลดน้ำหนัก เพิ่นก็เลยว่าฉันสิท่าเบิ่งว่าเจ้าสิเฮ็ดได้บ่ว่าซั่น ก็เลยสิมาตั้งใจลดน้ำหนักอีหลีจ้ะเที่ยวนี้สิลดอีหลี ให้ได้ บ่คงสิบ่ได้อะค่ะได้48เท่าเมื่อก่อน เต็มที่ก็ ให้ได้55 53ค่ะคือเอาไขมันออกค่ะ แต่น้ำหนักนี่บ่ค่อยเน้นเท่าไหร่แต่สิเอาไขมันออกค่ะเพราะว่า ไขมันช่วงนี้เยอะมากๆช่วงหน้าอกเมื่อก่อนหน้าอกเล็กนิดเดียวหน้าอกใส่ ชุดชั้นในแค่คับ A ตอนนี้ คับ D <laughs> <laughs> บ่รู้มันมาได้ไงเนาะมันขึ้นมาแบบเยอะมากๆเลยแถวนี้ขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ หน้าท้องออกต้นขาออกเมื่อก่อนขาเล็กนิดเดียว คือเป็นคนตัวน้อยมากๆเมื่อก่อนแต่ตอนนี้ขึ้นแบบเยอะขึ้นมาแบบเกือบเท่าโตเลยแหละเกือบเท่าตัวสัดส่วนเพราะว่าเมื่อก่อนใส่กางเกง เสื้อผ้ากางเกงใส่กางเกงยีนไซส์ L 24อ่ะตอนนี้ขึ้นมาโอ้ย30จ้ะ <laughs> แล้วก็เสื้อผ้าใส่มาก่อน X X X S X X X S ตอนนี้ล่ะคะ M กับ L <laughs> สิพยายามลงM ในแทบสิบ่มีเลยนะจ๊ะส่วนมากสิเป็น L ขึ้นค่ะแต่ตอนนี้คือสิพยายามลงให้ได้S กับ M ค่ะ ให้ได้เต็มที่ก็คือให้ได้ S เอาให้เต็มที่เลย S X S นี่คือสิบ่ได้ค่ะ X X S นี่แฮงคือบ่ต้องเว้าถึงเลยอายุเยอะแล้วมาดาม45แล้วเลยบ่คือสิบ่ฟันแล้วล่ะค่ะ <laughs> โอเค ก็คือมาว่าเรื่องลดน้ำหนักเนาะ เมื่อวานนี่ก็ได้ออกไปย่าง3กิโลกับไอ้3กิโลกับน้องหมา มื้อนี้ก็สิเพิ่ม ความไวแล้วก็เริ่มเพิ่มระยะทางมื้อนี้สิบ่เอาหมาไปนำเพราะว่าเอาเพิ่นไปนำแล้ว เฮาย่างบ่ได้เต็มที่ค่ะเพราะว่าเอาหมาไปนำเพิ่นสิหยุดฉี่หยุดเยี่ยวตลอดนะคะก็เลยบ่ มันเลยบ่ได้กำลังปานใดก็เลยสิย่างคนเดียวมื้อนี้แต่ว่าอากาศเพิ่นสิเป็นใจให้บ่เพราะมื้อนี้ฝนตกค่ะฝนตกตั้งแต่เช้าเลย ก็สิคันย่างข้างนอกบ่ได้ก็ต้องออกกำลังกายข้างในข้างล่างชั้นข้างล่างพอดี มีห้องข้างล่างค่ะสิลงไป ไปออกข้างล่าง ต้องไปเปิดไอ้ฮีทให้มันร้อนขึ้นกว่าในบ้าน เพื่อมันจะได้เหงื่อจะได้ออก จะมาลดกัน คือตอนนี้ พูดอันนี้ขนาดคาเมลแล้วนะ <laughs> อันนี้ขนาดคาเมลแล้วนะ คือแบบ อ้วนมากๆบ่เคยเห็นหุ่นเจ้าของ ไอ้หยังขนาดนี้มาก่อนหน้าอกนี่แบบ บ่เข้าใจคนที่เขาเจ้าเฮ็ดนมใหญ่ๆเนาะเขาเจ้าบ่อึดอัดบ่แหมขนาดมาดามนมมันขึ้นเองมันยังแบบอึดอัดมากๆเลยอยากเอามันออกไหม อยากให้เหลืออยู่แค่คับ C ก็พอแล้ว A ก็ได้ไหมครับ A B ก็ B ก็ยังได้ <laughs> คับ B ก็ยังดีนะ <laughs> อันนี้มันคือไปดีแล้วแม่ใส่เสื้อในแบบใหญ่มากๆเลยบ่เคยใส่เสื้อใหญ่ขนาดนี้มาก่อน มันก็เลยอึดอัดขนาดเพิ่มใส่ขึ้นมาอีกก็ยังอึดอัดอยู่เลยนะ เมื่อก่อนนี่ A70 นะตอนเมื่อก่อนใส่เสื้อใน ตอนนี้บ่อยากสิเว้าถึงเลย อึดอัดมากๆอะอึดอัดกับการใส่เสื้อในมากๆตอนนี้ พยายามหาเสื้อในกีฬาใส่แต่มันก็ คันเราใส่เสื้อในกีฬาแล้วหน้าอกเรามันบ่ มัน บ่เป็นคนหน้าอกสิออกข้างเนาะบ่ได้หน้าอกเข้าจั่งซี้เนาะเวลาเราใส่เสื้อในมันก็เลยเป็นแบบเพละอิหยังบ่รู้เนาะก็ต้องหาเสื้อในที่มันโกยขึ้นจั่งซี้นะคะ แต่มันแบบคันมีเสื้อในมีโค้งมันก็อึดอัดบัดนี้ ก็เลยบ่เข้าใจ <laughs> คนที่เขาเจ้านมไปเฮ็ดนมใหญ่ๆเขาเจ้าคืออยู่ได้ <laughs> ขอโทษหลายๆเด้อที่แบบคือบ่เข้าใจอีหลีเพราะมาดาม นมแค่นี้ยังอึดอัดแต่นะไอ้คนนมใหญ่ๆเขาเจ้าบ่อึดอัด <laughs> คืออยากได้นมใหญ่กันนะคือ บ่อยากได้เลยนะคือแบบ มันใส่หยังมันก็บ่งามอะมันเพละไปหมดเลยแต่กี้ใส่เสื้อผ้าหยังก็งามอะ <laughs> พอโตน้อยๆอิหยังน้อยๆเนาะถึงเนาะมันเขาก็มีหน้าอกนะแต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่เพละจนแบบ ใส่สายเดียวก็เป็นอีหยังบอกบ่ถูกอะใส่สายเดียวบ่งามอะเมื่อก่อนใส่สายเดียวงามหน่อย <laughs> ให้ชุดว่ายน้ำก็งามแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นเพละออกมาเลย มื้อนี้ก็เลยสิมาชวนทุกคนเริ่มต้นออกกำลังกายกัน มาออกกำลังกายนำกันนะคะกะสิท้ายคลิปว่า ระยะออกกำลังกายของแต่ละช่วงละช่วงสิได้ยาวส่ำใด เมื่อวานนี่ไปย่างได้3กิโล3กิโลย่างอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งปกติ ชั่วโมงหนึ่งนี่เมื่อก่อนนี่มาดามย่างเมื่อก่อนนี่ย่างกับสามีเมื่อก่อน ชั่วโมงหนึ่งย่างได้6กิโลค่ะตอนนี้ก็คือเมื่อวานนี่ชั่วโมงหนึ่งได้แค่นั้นชั่วโมงกว่าด้วยกับ2ชั่วโมงย่างเพราะว่ามีหมาไปนำนะเดี๋ยวมื้อนี้สิไปลองย่างผู้เดียวเบิ่งว่าสิได้ ชั่วโมงหนึ่งสิได้จักกิโล คันบ่ไหวก็ต้องโทรให้สามีไปรับค่ะเพราะว่า ต้อง save เจ้าของนำเพราะว่ามีโรคประจำตัวเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าเฮาสิ ย่างกัน ได้จักกิโลมื้อนี้แล้วก็สิอัปเดตน้ำหนัก น้ำหนักสิบ่อัปเดตทุกมื้อค่ะจะอาทิตย์ละ1ครั้งจะอัปเดตน้ำหนักว่าไปเท่าไหร่แต่น้ำหนักสิบ่ค่อยซีเรียสค่ะสิซีเรียสเรื่อง รอบเอวสิให้รอบเอวมันลงค่ะให้รอบเอวลงแล้วก็ให้ หน้าอกลงค่ะ น้ำหนักสิให้ เพิ่นสิลงส่ำใดก็แล้วแต่เพิ่นแต่สิเอาไขมันออกค่ะเพราะว่าอายุเยอะแล้วไขมันเพิ่นบ่เผาผลาญให้เนาะเพิ่นก็เลยสะสมสะสมเป็นชั้นเป็นชั้นไว้ ตอนนี้ มาดามมีหลายชั้นมากๆมีห่วงยาง <laughs> รอบโตเลยตอนนี้ ก็เลยสิมานั่นแหละ เรามาเริ่มกัน ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทุกคนมาทำตามกันนะจ๊ะเด้อโอเคเดี๋ยวมาดามสิออกไปเดินแหละ ขอบคุณหลายๆค่ะที่มาเป็นกำลังใจเดี๋ยวมาเป็นกำลังใจกันต่อไปเด้อจ้ะเด้อให้มาดามลดได้หลายๆให้ได้ตามมาตรฐานที่หมอสั่งไปหาหมอเที่ยวหน้าให้หมอได้ชม <laughs> ว่ามาดามเก่ง โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาอัดให้เบิ่งมาเล่าให้ฟังว่า เป็นหยังคือ ใส่ชื่อเพจว่ามาดามบ้านนอก จริงๆ มันมีที่ไปที่มาเลยจ้ะเด้อ จริงๆ บ่ มาดามบ่มักคนเอิ้นมาดามเด้ แต่อันเห็นเขาเจ้าเอิ้นหลายๆ ก็เลยนั่นแหละ ก็เลยมาเป็นมาดาม <laughs> แต่มาดกับท่าทางที่การใช้ชีวิตนี่บ่แม่นมาดามเลยเด้อค่ะเด้อ <laughs> โอเค เดี๋ยวสิมาบอกให้สู่ฟังว่าคำว่ามาดามบ้านนอกนี่มันมาจากไส โอเค เดี๋ยวมาดามออกเดินกันเลยจ้าเด้อ เดี๋ยวมาพ้อกันจ้ะ